สวัสดีจ้า มื้อนี้น้องเล่กับแม่มีข่าวดีมาบอกทุกคนเด้อ เว้าแม่ลูกเว้านำแม่เร็วเว้าเว้านำแม่ วันนี้นะคะ ขอขอเว้าเป็นภาษาไทยกันแล้วกันเนาะเพราะว่าบางคนอาจสิฟังภาษาอเมริกาบ่รู้เรื่อง อเมริกาและสิน <laughs> เอ่อวันนี้นะคะแม่น้องเลมีข่าวดีมาบอกทุกคนเลยนะคะสำหรับคนไทยที่แต่งงานกับเกาหลี ที่กำลังมองหาที่เรียนอยู่ คือรัฐบาลเกาหลีเขาจะเปิดสอนเกี่ยวกับเพ้นเล็บนะคะสำหรับคนที่สนใจ อ่าเขาจะเปิดสอนวันที่ สิบสาม ที่จะถึงเนี่ยนะคะ คือมาสมัครกันได้ที่คังนำคู อ่า ที่นั่นนะคะ เขาจะดูแลบุตรให้เราฟรีทุกอย่างฟรีหมดนะคะ คืออยากจะแนะนำให้คนไทย อ่าได้มารู้จักกันได้มีเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะอ่าบุ๋มก็เลยทำคลิปนี้ออกมาอ่าถ้าเป็นคลิปเพ้นเล็บเนี่ยคือเขาจะเปิดสอนวันที่ สิบสาม นี้นะคะ สิบสาม ที่จะถึงแต่ว่าเคสที่สอนภาษาเอ่อ เขาเปิดไปแล้วแต่ว่าเปิดเปิดได้ไม่นาน แต่ถ้าคนที่สนใจก็ไปสมัครได้ที่คังนำคูนะคะ แล้วคนไทยเราก็จะมาเจอกันเป็นเพื่อนกันอะไรอย่างนี้นะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับคนไทยที่สนใจเนาะลูกเนาะได้มาเจอน้องเล มาเล่นกับน้องเลนะคะ วันนี้น้องเลก็ไปแล้วนะคะ ที่นี่สุดยอดสุดยอดสุดยอด อาจารย์ใจดีใจดีใจดี ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ